สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะนางสาว เอ้ย เด็กหญิงวัฒนาโสมาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาร้องเพลงคิดไม่ตกนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลย หากฉันตายก็คงคลายเศร้าใจ คิดอยู่ไม่เท่าไรรีบไปซื้อปืน จะยิงหัวใจที่มีรักแล้วต้องคุณคือกลัวเสียงปืนจะหนวกหู จะโดดน้ำตายแต่ว่ายน้ำเป็นรถชนให้กระเด็นกลัวช้ำใน ขี่รถคอให้ตายฉันยิ่งกลัวไปใหญ่ชนรถไฟก็หวาดเสียว โอ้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  โอ้ โอ้ No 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 ทำไม่สน เห็นได้แค่คันกำใจ จะให้ทำยังไง ให้ทำฉันใจเรานะ No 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 ทำไม่สน เห็นได้แค่คำยันยา อยากจะจีบนางฟ้า แต่กลัวนกกาไรจริง คิดไม่ตรง อยากตายคิดไม่ตก อยากตายคิดไม่ตายสิให้ได้อยากตายคิดไม่ตายสิให้อยากตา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 ลองคิดดู ก็คงเข้าใจ พอหาเธอมากกว่าใครไม่ใช่นิดเดียว แต่เธอไม่มองไม่สนว่าฉันไม่เกี่ยว เพียงนิดเดียวก็ไม่เคย yeah no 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 ก็ทำไม่สน เห็นได้แค่คนยินชา อยากจะจีบนางฟ้า จะกลัวนกกาไรจริง คิดไม่ตรง อยากตายคิดไม่ตรง อยากตายคิดไม่โอ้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  สวัสดีค่ะ เดี๋ยวต้องวันนี้นะคะ เราต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย